สวัสดีครับเซลล์ออมครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาชมภายในของรุ่น Spacecab เกรด L นะครับ ว่าภายในมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวพาไปรับชมนะครับ
เครื่องยนต์ 2.2 Max Force นะครับ 163 แรงม้า 400 แรงบิดนิวตันเมตรนะครับ ในเกรด L นะครับ หน้าจอสัมผัสจะอยู่ที่ 8 นิ้วนะครับ รองรับระบบ Android Auto แล้วก็ระบบ Apple CarPlay ด้วยนะครับ ตัวนี้มีบลูทูธเชื่อมต่อไปยังพวงมาลัยนะครับ รับโทรศัพท์วางสายในปุ่มได้เลยนะครับ ม่านวัดก็เป็นแบบมาตรฐานนะครับ พร้อมไฟแจ้งเตือนในระบบต่างๆที่ได้มาในรุ่นนี้นะครับ ประตูด้านคนขับนะครับ ก็จะมีกระจกขึ้นลงออโต้นะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นธรรมดานะครับ แล้วก็จะมีตัวล็อกกระจกนะครับ ในฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็ปรับกระจกฝั่งซ้ายขวาอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เราปรับเอานะครับ ปรับขวาแล้วก็โยกเอาขึ้นลงซ้ายขวานี้ได้ตามปกตินะครับ ต่อมาครับช่องเก็บของนะครับ ในเกรด L จะเป็นแบบฝาปิดนะครับ ในเกรด S ก็จะเป็นแบบช่องรูธรรมดาไม่มีฝาปิดนะครับ ไฟฉุกเฉินก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนที่บังแดดนะครับ เราก็มีกระจกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางด้านฝั่งซ้ายก็มีให้มาเหมือนกันนะครับ นี่ก็ช่องเก็บของต่างๆนะครับ ก็มีมาปุ่มกด นี่ก็เอาไว้เก็บคู่มือการใช้รถในนี้ได้นะครับ แล้วก็มีตัว safety car seat นะครับ ปิดเปิดให้สำหรับลูกหลานนะครับ ด้านเพดานรถก็จะมีลำโพงมาให้ 2 ตัวนะครับ พร้อมกับตัวกรองที่อยู่ตรงไฟตรงด้านหน้าครับ เป็นตัวกรอง PM 2.5 ครับ
ครับก็เป็นไงกันบ้างครับภายในของเจ้ารุ่น ISUZU Spacecab เกรด L นะครับ เดี๋ยว EP หน้าผมจะมารีวิวรถ ISUZU MY26 ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง โฉมอะไรเปลี่ยนมั่ง เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ EP หน้าสำหรับ EP นี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ